ลองดู เทื่อสุดท้าย กับพยายามเนาะสี่เทียแหละ สวัสดีค่ะ เย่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 แปลว่าหยัง ได้ยินแล้ว โอ้ย ใจสิลูกสิขาด แชร์ไปแล้วเม้นมานะคะ สนับสนุนโดย DN Story อ่า <laughs> มีความพยายาม เข้า ซีเทียยังบ่ได้ยินอยู่ สวัสดีพี่มิว ปิยรัตน์ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ป๊อปนพรัตน์
พี่เน่อยากได้ช็อตไหน
โอเคแล้วนะเรามันทำได้ดีหมดเลยอะ
สวัสดีน้องกึ่มโอ้ยน้องกึ่มมาสั่นลงลง
วันนี้เขาจะไปร้องเพลงวันนี้เขาจะไปร้องเพลงชุดนี้นะ ดูกระแสด้วยนะว่าแบบว่าพี่ลำไยเปลี่ยนลุคจะเป็นยังไง นี่ไข่เต็มตัวโอ้ ว้าว
สวัสดีค่ะ ว้าวผู้บ่าวสมน้อย <laughs> บักกึม อามจะไปไหนคะวันนี้ วันนี้อามมาถ่าย แบบใด ได้ยินค่ะ นี่
แล้ว L เลยค่ะให้ L
พี่ลำยีอยู่พี่ลำไย
ทำแค่แบบให้มันใสขึ้นให้มันขาวขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแบบว่าหน้าเขาให้มันแบบ
สวัสดีพี่ติ๊กพรเสน่ห์ ครั้งที่4นะคะ
ไม่แบบว่าให้มัน ก็คือแบบว่าให้มันดูแบบ คืออย่างเงี้ยเราดูอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้ว
เป็นตาหักทว่าพี่ป๊อปนพรัตน์
เนี่ยอย่างหน้าเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็ดูโอเคแล้วใช่ไหม
เจอกันนะคะ เจอกันนะคะ
นี่ลำไยอ้าวเห็นอยู่ใช่ไหมดูตรงนั้นใช่ไหมอันนี้ต้องทำอะไรหรือเปล่าลูกไม่นะ เขาต้องผิวขาว
อุ้ยผิวไม่ขาวได้ตัดกรามผิวดีกว่านะ
Morning ค่ะ
ไม่ต้องตามหรอกลูกอย่างนี้แล้วเป็นตัวเราแล้วหน้าไม่
<laughs> Morning ว่าสั่นโอ้ย พาเบาไปทั่วทีบทั่วแดน
ทำอะไรนะ เพราะว่าเขาสวยของเขาอยู่แล้ว เราสวยธรรมชาติลูก ค่ะ ให้มันดูไบขึ้นมาดูแบบว่าผ่อง
สวยมาก ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
สบู่ฟองเบียร์ DN Story
ไม่กินก็เมา
แต่ว่ากลิ่นหอมมาก สวัสดีพี่ ดอกหญ้า สวัสดีพี่น้องสปป.ลาวนะคะ สวัสดี สวัสดีคุณพ่ออนุพันธ์นะคะ
ถามที่ดูคุณลูกสาวสวยบ่พ่อ
พี่ลำไยอยู่ตรงนี้ เอา <laughs> พี่ลำไยกำลังถ่าย แต่งตัวไปไหน เขามาก่อนเขามา แซ่ไปแซ่ไปค่ะ นี่ คืออามบ่นี่ <laughs> คุณพ่อ สมมตินี่คุณพ่อเริ่มจะพิมพ์ภาษาอีสานคุยกัน
โอ้แบบมันโอเค
เปลี่ยนลุคค่ะ เปลี่ยนลุค คันสมมุติว่าขึ้นคอนเสิร์ตแต่งจั่งซี้สิมักบ่
มีช็อตไหนอยากได้เป็นพิเศษไหมคะหรือว่าอันนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้วก็ที่เหลือกันก็ไปเลือกแล้ว อันนี้ต้องให้การเลือก
ได้ได้
การจะรู้ว่าผู้หญิงจะสวยแบบไหนกันจะเลือกได้ อันนี้พี่ไม่เลือกนะ ให้กันเลือก ถ้านายแบบผู้ชายมาให้พี่เลือก
ขอเพลงผู้สาวขาเลาะ
ได้บ่ลูกได้เราบอกว่าสรุปแล้วลูก
วันนี้ได้ละค่ะ
อันนั้นก็ต้องผู้หญิง
ตรงนี้สวยค่ะตรงนี้แล้วน่ารัก
ออกเหมือนแบบว่าแบบเหมือนนางเอกไต้หวันไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะที่มันเล่น
เจ้าหญิงอ่ะ
ไอ้ F4 อ่ะลูก
อ๋อ
ฉันใช่ ฉันใช่
อุ้ย <laughs> เจ้าของแบรนด์ของเรานะคะ
ฉันใช่ กำลังจะแปลง
หนูว่าหนูบ่คือจังอันไต้หวันนะคะหนูว่าหนูคือสวรรณเขต เมืองลาว
เป็นฉันใช่ฉันใช่
สวัสดีพ่อเปิ้ลนาแกนะคะ
แต่ว่าที่เพิ่นกับซอยกันทำมาหากินเองนะ ได้ค่ะ
เห็นกันไหมเอ่ย
เวลาโพสเพิ่นก็เอาเล็กหน่อยเพิ่นมาโพสอะไร
แต่งแบบนี้ ใส่ส่วนสูงน้ำเด้อ โอเคค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลุคค่ะพรุ่งนี้ อยากให้แต่งแบบนี้มาสั่น ห่วย โอเคนะคะเราเปลี่ยนลุคกัน DN Story นะคะใช้แล้วสวย จะดำแค่ไหนก็ใส่ได้ก้อนสีขาวต้องใส่ก่อน
คนใช้ก็สวย คนขายก็รวย
คนใช้สวยคนขายรวยเจ้าของแบรนด์ยิ่งทั้งสวยทั้งรวยเลยนะคะ สวัสดีอาจารย์มาศใหญ่หัวใจศิลปะนะคะ
นี่คือได้
จ้าเอสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เปลี่ยนแนวสิ แต่งหน้าแล้วพอป่านคนละคน เบิ่งข้างๆ <laughs> โอเคจะคอยดูว่าสั่น
ไปดูพี่เขาโพสสิ เผื่อลูกจะได้โพส
มันแมนบ่อาบว่าสั่น นี่
ภาษาอังกฤษวันละคำอย่างเงี้ยก็ได้ลูก
<laughs> ดังคือคมแท้ อันนี้ขนาดไม่เสริมนะคะ เสื้อสีเสริมมา ย่านนั่นแฟนคลับจำบ่ได้สะดอกก็เลยบ่เสริม
ลูกยังไม่เห็นชุดพี่อาร์มเลย อ๋อกดไลค์กดไลค์
โอ้ยแต่งแล้วเหมือนพี่ต่ายอรไทยว่าสั่นโอ้ย ขอบคุณค่ะ บ่นักคนตาบ่ว่าสั่นนักอยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีพี่เนตรนะคะเจ้าของแบรนด์เข้ามาดูด้วย อยู่ข้างหลังเอง ได้ละ พี่แอนนะคะผู้จัดการส่วนรวม สวยมากขอบคุณค่ะแชร์ไปแชร์ไปนะคะแชร์ไป เดี๋ยวจะพาไปดูพี่ลำไย อุ้ย งามเวอร์วังเวอร์วังอลังการจ้า งามหลาย เดี๋ยวมื้อแลงงานอยู่ใดก็ค่ะพี่แอน
อยู่
มาบยาง
ชลบุรีมาบยางพร
มาบยางพรที่อำเภอปลวกแดง ระยองแม่นบ่ค่ะ
หนูกดไปตรงหน้าซิแฟนจะเอาไปให้ดูพี่ลำไย
อืม
เป็นที่จอที่จอ หน้าแล้วก็ตัวนะคะลดความมาแล้วผิวมันก็ดูแบบมันดูใสเต่งตึงแล้วก็หน้าเด็กเหมือนเรา ก็ราคาเพียงประมาณ150 บาทเท่านั้นเองอ่ะถ้าใครอยากสวยแบบลำไยนะคะ ก็อย่าลืมใช้ DN Story นะคะก็คุณมาก็บอกว่า สบู่ฟองเบียร์ของ DN Story เรื่องราวของผิวสวยนะคะว่าต้องยกให้เขาล่ะ เดี๋ยวน้องลองอ่าน ยังไงมานั่งก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะถ่ายหลังนะคะน้องอาร์มก่อนก็ได้ให้พี่อยู่หลังก่อน ได้ค่ะหรือว่าจะถ่ายเลย
หรือยังไงก็ได้
อ่ะงั้นน้องลอง เดี๋ยวก่อนเราบอกทีเดียว
ลำไยสวัสดีค่ะหน่อย่
สวัสดีคะ จำกันได้ไหมจำได้ว่านี่ผู้ใด <laughs> มื้อนี้ค่ะมาเข้ามาถ่ายแบบของ DN Story ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้น้องอาร์มแต่งตัวอยู่น้องลำไยถ่ายแล้วถ่ายรูปแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
เหลือถ่ายอันไหนอีก
เหลือถ่ายเป็นวิดีโอค่ะ
เป็นวิดีโอนะคะ
ค่ะของ DN Story นะคะ เรื่องผิวสวยเรื่องผิวใสต้องยกให้เขาเลยนะคะ DN Story ค่ะ
นี่ค่ะเจ้าของแบรนด์
น้องจ๋า น้องจ๋า เข้าห้องน้ำหมด
อันนี้ค่ะห้องนี้นะ
อ๋อพี่อาร์มเหรอ
ฝึกค่ะ พอกัน
อีกหน่อยน้องอาร์มออกมาชุดสวย กำลังเปลี่ยนชุดอยู่
คนละลุคค่ะแบบ น้องอาร์มใส่ชุดยังไงคะ
เป็นความลับ
เป็นความลับ
<laughs> เดี๋ยวน้องอาร์มกำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะคะเดี๋ยวออกมาสวยปิ๊งเลย คอยดูลุคใหม่น้องอาร์ม แฟนเพลงถามว่ามาทำอะไรกันคะวันนี้
ค่ะวันนี้เรามานะคะถ่ายสบู่นะคะแบรนด์ DN Story ค่ะ
อ๋อ
นะคะกำลังเปิดตัวแล้วเร็วๆนี้นะคะ
อ๋อ
นี่ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วเหลือน้องอาร์มนะคะแล้วก็เหลือ
น้องอาร์มไปไหนตรงนั้น
น้องอาร์มแต่งตัวอยู่ค่ะ
อ่า
ขอเป็นภาษากลางอันนึงแล้วก็ภาษาอีสานอีกอันนึงค่ะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะน้องอาร์มกำลังเปลี่ยนชุดสวยค่ะจากอินดี้ บ้านๆโอ้โหเซ็กซี่เลยค่ะกำลังเดินลงมาแล้ว
ว้าว
จะให้เห็นดีไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเอามาด้วยค่ะหนูอยากอาย
น้องอาร์มว่าอยากอายว่าสันว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้อยากให้นักมวยมาใส่ชุดจังสิ
อ่ะดูน้องลำไย ซ้อมบทไปพลางๆก่อนนะ
เหมือนพูดคนเดียว
เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังน้องอาร์ม
โอ้ย
อันนี้ใคร ใครอยู่ข้างหลังนะใครเบื้องหลัง
หนูกลัวมันหลุด สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากอายว่ามั่นใจเลย หนูใส่สูทจังสีขึ้นได้ปะคะ
ค่ะขึ้นเวทีเหรอึคะ
ข้นเวทีค่ะ
ได้ค่ะ
หนูจะกล้าไหมคะ
วันนี้พี่ไปแสดงต่อค่ะ
ค่ะไปแสดงต่อที่ระยอง
บ้านยัง
แล้วเมื่อคืนกี่โมงอ่ะ
ก็
ก็
ขึ้นเวที4 ทุ่ม
อ๋อ
ทันไหมคะเนี่ย
<laughs> เดินทางก็
สองสามสาม 2 ชั่วโมงครึ่ง
เมื่อคืนก็มาแต่ กาฬสินธุ์
นั่นน่ะสิหนูจะไปกี่โมง
ก็
ก็ทุ่มหนึ่งหน้า
ทันอยู่ใช่ไหมเอางั้นก็รีบเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องอัดวิดีโอด้วย
ใช่ใช่ใช่
เราก็นึกว่าไม่มีคิวอะไรก็คือชิวไปเรื่อย
งั้นเดี๋ยวทุ่มหนึ่งออกจากที่นี่
ค่ะ
น่าจะทัน
ไลฟ์สดร้องเพลงเลย
ไลฟ์สดไปก่อน
ไลฟ์สดที่ระยอง
สวัสดีค่ะระยอง
หนูอยากเห็นคอมเมนต์ อุ๊ยอามงามอย่ามาบอกคือหลายคืน บ่ค่อยมีไผเห็นเด้อนี่ <laughs> อ้ายเปลี่ยนลุคค่ะส่วนมากใส่แต่ชุดกีฬา กับกางเกงเจเจ
ก็ไม่มีชุดนี้
โอ้ยอยากอายเด้
เขาเป็น
อย่าหัวให้กันไหมล่ะ
เขาเป็นชุดของเขาธรรมดา
เดี๋ยวมันไม่ทัน ให้น้องถือให้ก็ได้ตอนดูตอนถ่าย
โหพี่ลำยี อ่ะคุยกับพี่ลำยีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ของหนูท่าขี้มาค่ะหรือว่า
หนูบ่ต้องท่าหรอกลูกเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่
ของพี่ก็ไม่ได้ท้า
เดี๋ยวเขาก็
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วค่ะเกิบ
เอารองเท้าเอารองเท้ารองเท้ารองเท้าพี่เขาอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ น้องลำไยไหทองคำค่ะวันนี้เรามาถ่ายแบบสินค้าใหม่นะคะ
นี่ไงอ่ะมานี่มานี่
ชื่อแบรนด์ว่า DN Story นะคะ ฟังชื่อก็น่าใช้แล้วใช่ไหมล่ะ
มาอามอามขอดูหนูด้วยลูก เอาแหวน
อ่ะดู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 
พี่ลำไย ไม่เป็นไร แค่เดียว
โอ้ย อ่ะดูดู เหมือนเจ้าสาว
ขอแหวนนิดนึง
อะไรค่ะ อันนี้ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่แหวน
ตอนนี้เรากำลังลำไยถ่ายแล้วนะคะ ถ่าย อ่า ถ่ายแบบแล้วถ่ายรูปแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ่ายวิดีโอ
เอ้าได้ละ
นะคะ โอเค เสียงเบาเหรอ เพราะว่าพูดเบา เดี๋ยวเราขอท่อง
วันนี้เขาจะถึง ไม่ได้มีอะไรหรอก
สวัสดีค่ะ เนี่ย <laughs> คุยนำ FC นะคะ
ให้น้องจ๋าไปเที่ยว
เดี๋ยวให้คุยกับพี่แอนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอท่องก่อน
ได้เดี๋ยวแม่ขอได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของน้องจ๋าใช่ไหมคะ อ๋อยอดเท่าไหร่ครูบอยไลน์มาให้แม่หน่อยนะ
<laughs>
ค่ะ
น้องอาร์มกำลังใส่เกิบนะคะ
ครูบอยเก็บค่าตั๋วแล้วลูก ไปนิวซีแลนด์แหละ ค่ะครูปอยเขาเอาตอนวันที่6ลูก อันนี้เก็บไว้ไปถือไว้หน่อยเดี๋ยวแม่จะ ให้คุณหนูไฮโซของแม่ไป น้อง รองเท้าน้องจ๋าเลยเนี่ย โอเค เอาสายสิญจน์ออกก่อน
ไก่ค่ะ
เอ้าหนูสิอันนี้นี่เอานี่ทั้งนี้ก็
อันนั้นไปพูด
อ๋อ
ออกหูก็ออกโอ้ยไป ออกไม่ได้ อันนี้เข้าไปเลย พี่แอนเห็นแขนเด่นใหญ่เลย
มอง
อันใดเฮ้ยเวลาสิโพดกดมือแขนนี้ใช่ไหมคะที่ต้องใช้งานใช่ไหมคะที่ต้องมี สบงสบู่ใช่ปะ
ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะจริงๆก็สองแขนนะคะเพราะว่าต้องถือสบู่
แต่ที่เวลาที่เราใส่เราจะใส่ข้างไหนนะเครื่องเราใส่ข้างนี้
ข้างขวาน่าจะโอเค เพราะว่าน้องขาดขวาใช่ไหมคะ
เจ๊แม่หาตุ้มหูน่ารักน่ารักของเจ๊ไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้แม่ก็ต้องเอาอันนี้มาให้พี่เขา โอ้ยสวยไหมพี่ลำไยเป็นไง
ห่วยพี่ลำไย
จำน้องตัวเองได้เปล่า
โอ้โห
ลุคใหม่น้องอาร์ม
เฮ้ยแม่จำได้ป่ะเนี่ย
ไม่เคยเห็นใจเลย
เดี๋ยวสิให้ใส่ไปลองเดี๋ยวคืนนี้จะเจอน้องอามแบบนี้นะคะชลบุรี
ไว้
ว้าว
เอามุมสูง
โอ้ยอยากอายค่ะ
โอเคค่ะเข้า
ค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไม่ทำงาน อ่ะพี่ลำไยบอกผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้น้องอาร์มไปถ่ายดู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 
อ่าให้ดูกัน
นี่ งานนี้งานผิวล้วนๆนะคะ เอาถ่ายอีกป่ะคะ
อ่าเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้น้องอาร์มไป ถ่ายแล้ว บ๊ายบาย